สวัสดีครับ รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้เราจะมาทำ ของง่ายๆกันที่สามารถซื้อได้แถวแถวบ้านนะฮะ โดยเฉพาะหน้าโรงเรียนเนี่ยจะมีลูกชิ้นจะมีอะไรแปลกๆนี้นะฮะ ซึ่งเรามาทำเป็นของทานเล่นตอนดูหนังก็ได้ หรือจะมาทำเป็น กับข้าวในวันที่เรายุ่งๆก็ได้นะฮะ โอเค เรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมของเมนูนี้นะครับ ที่แน่ๆเลยตอนนี้ลูกชิ้นอะไรก็ได้ ลูกชิ้นรวม ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นปลาอะไรได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ถั่ว ถั่วป่น น้ำมันนะครับ ใบโหระพา น้ำจิ้มไก่ฮะ ก็ ยี่ห้อก็คงรู้จักกันดีนะฮะ เอ่อ น้ำปลานิดหน่อยครับ โอเค เรามาทำกันเลยนะฮะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ อันนี้วันนี้ผมจะมีทั้งลูกชิ้นปลาเกี๊ยวเกี๊ยวทอด กุ้งทอด เอ่อ เต็มไปหมดเลยนะฮะ เราก็จะผัดให้มันร้อนถึงข้างในแล้วก็กรอบสักแป๊บหนึ่งฮะ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับ ความเค็มเนี่ย ในลูกชิ้นปลาบางตัวเนี่ยจะมีอยู่แล้วบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองชิมดูก่อนเนาะ จะได้ พอเสร็จแล้วจะได้ไม่เค็มเกินไป ส่วนความหวานเนี่ยก็มีอยู่แล้วในน้ำจิ้มไก่ เปรี้ยวนิดๆอะไรเงี้ยฮะ โอเค แต่เราจะเอาน้ำจิ้มไก่เนี่ย ลงไปผัด ให้มัน เหนียวอ่ะ ให้มันงวดเนาะ ฮะ ให้มันเคลือบเอาไว้ ผัดให้งวดแป๊บหนึ่งนะครับ คอยผัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับ พอเริ่มงวดแล้วนะฮะ เริ่มเหนียวอย่างนี้ละ ใส่น้ำปลานิดนึงก็ได้เพื่อความหอมแล้วก็ความเค็มหน่อย ตามไปด้วยใบโหระพานะครับ ผัดแป๊บเดียวไม่ต้องนานเดี๋ยวมันจะเหี่ยวเฉาเกินไปไม่สวย แล้วก็ถั่วใส่ทีหลังสุดเลยนะฮะ คลุกให้เข้ากันจบแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลงจานกันนะฮะ เสร็จแล้วครับกับเมนูนี้นะฮะลูกชิ้นสามรสของเรา ก็น่าทานมากเลยฮะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ฮะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ